ครับผม วันนี้เรามาวัดเขาช่องลมอีกแล้วครับเราได้โชครอบที่แล้วเราก็มาหา ปู่ท่านทองล้นอีกแล้วนะครับน่าจะรอบที่สิบแล้วเดี๋ยวนี้เราจะจุดธูป เสี่ยงโชค ขนมไทยด้วยพี่อ่ะขอพรปู่กันเลยครับ
ใครเห็นคลิปนี้ผมขอบารมีจากองค์ปู่ท่านทองล้นนะครับขอให้คนที่เข้ามาดูได้มีโชคมีลาภได้ปลดหนี้ปลดสิน ได้มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากด้วยครับสาธุ
เลขเราออกมาสองตัวนะพี่นะวันนี้เลขไม่ขาดนะ เป็นสองแล้วก็เป็นสาม ทางนี้กำลังมุ่งดูเลขอยู่เลยพี่ ขอพรให้คนละข้อเร็ว ผมไปจับปิงปองขอปูอะได้เลขเบิ้ลวะพี่ เออ มันได้เลขเบิ้ล ผมมาที่นี่ผมเคยขอปิงปองปู่เนี่ยรอบที่สอง อยู่วัดเขาช่องลมครับ รัฐบาลนะพี่ผมฟันศูนย์ดูว่าเลขทูปจะมีศูนย์ไหม นั่น เหมือนเป็นเลขศูนย์เลยอ่ะ ใช่ไหมครับ ผมฟันศูนย์รัฐบาลน่ะ ลุ้นว่ามีศูนย์ไหม นั่นมีศูนย์หรือเปล่า ศูนย์สาม เลขสวยใช่ปะ อุ้ยมีศูนย์จริงๆด้วยอ่ะตัวสุดท้ายเป็นเลขศูนย์นั่นน่ะ เลขตัวแรกอะไรนะครับเลขสองเหรอ เอาพี่ขอพรเร็วเร็วเร็วพรข้อ เลขจะมาเลขจะออกให้พี่เห็นแล้ว กำลังจะออกแล้ว จริงๆ วันนี้เลขธูปไม่ขาดนะ ไม่ได้เป็นวันพระ เลขธูปชัดเลยวันนี้ เอาดอกนี่คือได้คือเลขปิงปองเนี่ยโอ๊ต หกแปดแล้วนะ เออ อยู่อยู่ชลบุรีครับ <coughs> ผมมาสิบรอบรอบ น่าจะสิบเทื่อแล้วผมมา เอาแคปแคปแคป ได้ก่อน ผมถ่ายแป๊บนึงนะ โทรศัพท์ห้อนอย่างนี้แหละ ผมมาสิบรอบแล้วผมมาแล้วมันก็ได้ตลอดรอบที่แล้วมันก็ถูกเป็นแสน เพื่อนว่ารอบที่แล้วมีคนถือรางวัลที่หนึ่งนำเด้ถือบ่อย ไปพาไปขอพร เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะ ผม
สำหรับกองบุญนะครับทุกๆกองบุญตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นเช่นเคยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสั่งสมกุศลสั่งสมบารมีท่านใดที่อยากจะเจิมหน้าเสริมดวงเรียนเชิญด้านในพระอุโบสถนะครับ
ผมไป ล้วงลูกปิงปองอ่ะพี่ ได้เลขเบิ้ล จกปิงปองได้เลขเบิ้ล
นะครับพระอุโบสถนะครับหลังสีแดงๆที่เป็นหินนะครับเป็นหินแดงๆนะบันไดนะครับจะมีพญานาคอยู่สองตนนะครับอยู่ กระหนาบด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับผมไปเจิมหน้าเสริมดวงได้นะครับมีพระคุณเจ้านะครับอยู่ด้านใน
จกปิงปองนี่จกสองเทือบ่เคยจกเลย มาจุดธูปตลอดเลย
พระอุโบสถนะครับคอยอนุเคราะห์คอยสงเคราะห์นะครับคอยเมตตาให้ศรัทธาญาติโยม
เดี๋ยวสิปล่อยรัฐบาลอยู่นี่แหละมือนี่
นะครับเจิมหน้าเสริมดวงนะครับให้กับศรัทธาญาติโยมนะครับด้านในพระอุโบสถเรียนเชิญได้เลยนะดวงนะครับก็เข้าไปด้านในพระอุโบสถได้เลยนะครับมีพระคุณเจ้านะครับคอย
ปล่อยในกลุ่มกันเดียว ปล่อยลงกลุ่มกันสิได้มัน ปล่อยก่อนปล่อยรัฐบาลก่อน
ด้วยการ
ศูนย์มาเด้
ทำบุญแค่นะครับสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำบุญลงศพได้เลย
ยังบ่บอกบอกแล้วเด็กอัน
ท่านใดอยากจะร่วมนะครับทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดนะครับตารางวาละหนึ่งบาทนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งบาท นะครับตามกำลังศรัทธานะตามกำลังตามความสบายใจตามความพอใจที่โยมอยากจะทำบุญได้เลยนะครับก็ขอเรียนเชิญอยู่ด้านข้างกองบุญลงศพนะครับหรือท่านใดอยากจะร่วมนะครับปิดทองขอบคุณได้เลยนะ
ปิงปองเสียเอาไว้ซื้อเองครับ ให้ธูปไปแล้ว เอาคือ เดี๋ยวค่อยบอกพี่บอกตอนนี้มันอั้นหมดแหละ
นะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไป
เอาไว้เอาไว้ใกล้ๆก่อนยังอีกหลายวันก่อน
นะครับหลวงพี่มีวัตถุมงคลให้นะครับเอาฝากชื่อฝากนามสกุลก็ได้
ถ้าบอกไปหมดตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็ซื้อไม่ได้อีกเออ
นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
พี่เอาเลขธูปไปนั่นแหละพี่ก็รู้อยู่ว่า
ในทุกๆกองบุญตามอัธยาศัยได้เลยครับ
เขาจับตาเราอยู่อ่ะบอกเลขอะไรไปมันเอาปิดหมดอ่ะ เดี๋ยวผมบอกบอกแน่นอนเดี๋ยวผมบอกใกล้ๆวัน วันนี้วันที่เก้าเองครับเหลืออีกตั้ง อีกตั้งหกวันพี่หกเจ็ดวัน เดี๋ยว บอกเมื่อนี้เดี๋ยว เลขสี่ลบเบิด เอาไว้ก่อนบอกนะบอกแน่นอน เป็นเลขเบิ้ลเป็นเลขสวยด้วย พี่อยากเข้าบ้านพี่ทักแชท ออกพรรษาแล้วรับรองความปังเป็นสองเท่าเมื่อคืนนี้ไปสวดมนต์อยู่หลานปูครับ แล้วพาพี่ๆสวดมนต์ นะครับแล้วก็สวดคาถามหาจักรพรรดินั่งสมาธิแล้วบอกว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันเลยสำหรับตำไทยศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์เมื่อคืนนี้น้องดาวเก้าแปด ความปังความทวีคูณมาแล้วครับ เออ เห็นคลิปนี้ครับถ้าอยากไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อเลยจัดหาไว้ เก้าศูนย์เน้นไปเลยครับเก้าศูนย์แปดเก้าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้สามตัวสามที่นั่งศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ถ้ามักเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ ถือว่ามีบุญสัมพันธ์แล้ว มักกะเบิงบ่มักกะเลือนผ่านขอให้หมานขอให้โชคดี เลขอยู่บนหน้าจอนี้ขอให้พี่ๆได้ปลดหนี้ปลดสิน มักกะจัดบ่มักกะผ่านสำหรับสิบหกตุลานี้ครับมีใจประกันต่อออกพรรษาแล้วเฮาสิปังกว่าเดิมสิปังกว่าเก่า รอบที่แล้วก็แตกสามโตนะครับมามืดก็หมานแหงหมานคักช่วงนี้ครับสำหรับสิบหกตุลานี่บ่ขออย่างหลายหนึ่งกดไลค์กดแชร์สองแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งสามกดติดตามไว้ แล้วตั้งรายการโปรดนำ สิบหกตุลานี่ ศูนย์มาคักๆครับศูนย์ที่มัก เก้าศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์เจ็ด และแปดศูนย์ สามตัวครับอยู่บนหน้าจอแล้วแปดเก้าศูนย์ขอให้หมานขอให้โชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อ